โอ้โหคุณผู้ชมฮะเสียงกรี๊ดดังมากนะฮะเห็นสองซุปตาแบบนี้ผมตื่นเต้นมากอยากขึ้นไปคุยกับเขามากนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้เขาเนี่ยนะฮะเสร็จสิ้นภารกิจซะก่อนนะฮะจะถามด้วยว่าทำยังไงถึงได้หล่อแล้วก็สุขภาพดีขนาดนี้โอเค เอาละฮะตอนนี้สองหนุ่มนี้เขาเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องขออนุญาตคุยกับเขานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนุ่มสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
มาจากราตรีสโมสรนะฮะถามนิชคุณก่อนเลยเขาบอกว่าดังมากดังอยู่กระทั่งที่ว่าต้องมีงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ
ทุกอาทิตย์เลย
คือตอนนี้เรากำลังทำงานร่วมกับทางบริษัทญี่ปุ่นอยู่ปลายปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งไปแสดงคอนเสิร์ตมาหกเมืองนะครับผมคนดูประมาณแสนกว่าครับผม
ฮะ หกเมืองแต่ทีนี้เนี่ยที่มาที่ไปกับการที่อยู่ดีมาเป็นซุปเปอร์สตาร์แบบว่าโกอินเตอร์เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วคือคือคุณยาย
ใช่ครับ
เออยังไงฮะ
คือแรกๆเลยเนี่ยเป็นคนขี้อายไงครับ
อ่า
มีแมวมองมาดึงตัวคุณเข้าไปในบริษัท
ครับ
ก็ตอนแรกจะกะจะไม่ไปแล้วเพราะไม่รู้จักอะไรในเกาหลีเลยไงครับ
อ่า
แต่พอดีคุณยายเนี่ยครับเป็นแฟนคลับเรน
อ๋อแฟนคลับเรน
ใช่ครับผมเขาเลยบอกให้ไปเลยเพราะอยู่บริษัทเดียวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมผม
นะฮะ อยากให้หลานมาอยู่กับเรน
ใช่ครับผม
นะฮะเห็นบอกว่าการไปเป็นศิลปินที่เกาหลีนี่ต้องฝึกหนักมาก
ครับ มันมีหลายขั้นตอนมากคือรู้เลยว่ามันไม่มันไม่ง่ายครับผมเพราะว่าต้องฝึกต้องมีความสามารถและสองคือต้องมีวินัยครับผม
ฮะ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ในการที่เราจะซ้อมการที่เราจะดูแลสุขภาพของตัวเองตามภาษา
แรกๆไปลำบากไหมฮะ
ลำบากมากครับไปสามเดือนแรกอยากจะกลับโทรหาพ่อผมว่าไม่เอาเรียนต่อดีกว่าแต่ว่าพ่อก็บอกว่า
ครับ
เอาลองมาถึงนี่แล้วลองทำสักปีหนึ่งถ้าไม่ได้เราให้กลับอะไรเงี้ยครับผม
โอเค
ก็เลยลุย
อ่ะมาถึงน้องพีชบ้างเล่นหนังเก่งเล่นดนตรีเก่งที่สำคัญเรียนเก่งมากๆนะฮะเห็นบอกว่าเกรดสูงมาก
ก็ ก็ประมาณสามจุดเจ็ด
ตอนจบนี่ตามข้อมูลบอกสามจุดเก้า
หกสามจุดเจ็ด ประมาณนั้นนะครับผมไม่แน่ใจครับ
ประมาณสามจุดเก้า ตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
ที่ไหนครับ
อยู่จุฬาครับ
คณะ
คณะบัญชีเลยครับ
ภาคภาษาอังกฤษด้วย
ครับ
ขอย้อนกลับไปตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยช่วงนั้นเห็นบอกว่าแสดงภาพยนตร์ด้วยนะฮะแล้วก็แบ่งเวลาอ่านหนังสือยังไงบ้างฮะ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเวลาไปเรียนมันก็จะน้อยมากอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องไปถ่ายไม่มีเวลาเรียนทันกับเพื่อนก็ต้องแบบแบกหนังสือไปอ่านที่กองถ่ายฮะในซีนไหนที่ไม่มีเราเราก็ต้องนั่งอ่านครับซึ่งก็ช่วงนั้นก็จะไม่ค่อยได้นอนครับนี่มันก็จะแบบโหดมากแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่ามันเหมือนแบบถ้าเราทำเนี่ยมันก็จะคุ้มคือเรายังไหวอยู่เราก็เลยต้องสู้ฮะ
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อืมอย่างที่คุณบอกว่าอยู่ที่นู่นเนี่ยเวลาที่มีเวลาว่างต้องเข้าฟิตเนสตลอดเลย
ครับผม งานของคุณมันเป็นงานที่ต้องโชว์ครับผมด้วยการเต้นการร้องการอะไรก็แล้วแต่คือบนเวทีเราต้องดูดีที่สุดนะครับผมก็เลยเข้าฟิตเนส
อ่า มีแบบเสริมอะไรไหมฮะเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ที่เสริมอยู่ช่วงนี้คือแค่ซุปไก่สกัดนะครับผม
คือมันสามารถทำให้เราหายเพลียได้เลย
ส่งมาเป็นสิบลังเลยครับนะฮะ
เราก็ดื่มไปเรื่อยๆ
ก็ดื่มก็ให้ให้ผู้ให้เจ้าผู้จัดการให้คนในบริษัทดื่มกันเขาก็
ในในวงกินด้วยไหม
วงทานครับผม
ทานด้วยทานด้วยนะฮะ
ทานด้วยครับ
มีไหมมีไหม
ตอนนี้ก็มีส่งมาให้แล้วครับ
ดื่มไหม
ดื่มครับคือคุณแม่ให้กินตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะครับผมเพราะว่าคุณแม่บอกว่ามันจะดีต่อแบบสมองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยกินมาตั้งแต่เด็ก
อืม อ่า อ๋อแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสองคนเนี้ยมีความเหมือนอยู่อย่างหนึ่งคือมีความเป็นห่วงประเทศไทยตอนช่วงน้ำท่วม
คือรู้สึกเศร้าอยู่ในใจเพราะว่าคุณอยู่ที่เกาหลีแล้วแบบกลับมาช่วยไม่ได้ครับผมก็เลยถามแม่ว่าช่วงนี้มีอะไรช่วยได้บ้างแม่ก็บอกแม่เพิ่งซื้อเรือ
อ่าฮะ ฮะ อืม อ่าฮะ
คุณก็เลยบอกว่าดีคุณเลยคุยกับเพื่อนๆในวงเลยว่าเราซื้อเรือช่วยคนไทยกันไหมเพราะว่า
ครับ อ่าฮะ
คุณก็เป็นคนไทยแล้วก็เขาก็เขารักเขาชอบรักเมืองไทยกันด้วยผม
อ่าฮะอ่า
เลยถามว่าซื้อเรือกันไหมแล้วให้เขียนข้างๆเลยว่า
ฮะ
ทู พี เอ็ม หัวใจแล้วก็รูปเป็นรูปหัวใจแล้วก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็เขาบอกเอาเลยก็เลยลงตังกันซื้อแล้วก็ประสานบริจาค
ทำยังไงฮะแบบว่าเอาของเราไปประมูล
มีของประมูลด้วยแล้วก็เงินสดๆเลยที่บริจาคเข้ามาครับผมครับ
เอาเงินสดด้วยมีของประมูลด้วย
ของประมูลเสื้อหกตัวครับผม
ได้ทั้งหมดมาเท่าไหร่ฮะ
เสื้อคุณได้แสนเก้า
คุณแสนเก้า
เพื่อนคุณได้แปดหมื่นเจ็ดหมื่นหกหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยก็แบบอุ้ยหลายหมื่นหลายแสนอยู่เหมือนกัน
เสื้อของคุณตัวเดียวแสนเก้า
ครับผม
ของพี่เนี่ยห้าสิบบาทไม่รู้คนจะซื้อหรือเปล่า
ที่ได้มากขนาดนี้เพราะว่าแฟนคลับรักพวกเราแล้วก็
อ่า
เหมือนเขาทำบุญไปด้วยแล้วก็ได้เสื้อเราไปด้วยเราเซ็นให้เรียบร้อยเลยครับผมรู้สึกตื้นตันใจมากเลยครับผม
ฮะ ฮะ พี่ล่ะครับช่วยอะไรบ้างฮะตอนนี้
คือก็อยู่ในตรงที่มีสถานเห็นสถานการณ์จริงๆเลยแล้วก็ ก็เลยได้ไปลงลุยพื้นที่ครับเข้าไปช่วยคือได้ไปบริจาคด้วยแล้วก็เอาของไปมอบให้อะไร
อ่าฮะ
โอ
อย่างเงี้ยด้วย
อื้ มแต่ว่าล่าสุดนะฮะทั้งสองคนเนี่ยได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างฮะบรรยากาศการร่วมงานกัน
สงสารครับเพราะว่าก็เจอตอนแรกกันก็ยังยังเงียบๆกันอยู่
เกรงๆนะเกรงๆกันอยู่แต่
ฮะ เคยดูผลงานเขามาก่อน
เคยดูครับผมดูดูซักซีดคือก็ดูเอ้ยเด็กคนนี้น่ารักจังเลย
อ่า
แสดงดีนะเล่นเก่งดี
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็รู้สึกดีที่ได้มาร่วมงานกับน้องแล้วน้องก็น่ารักแล้วก็แบบเป็นกันเองมากแล้วก็ตลกแบบล้อเล่นแบบเล่นกันบนเซตบนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแล้วแล้วพี่ละฮะ
ก็ตื่นเต้นมากครับเขาเป็นคนไทยที่ที่รู้สึกว่าเป็นพลังของคนไทยคือเขาเก่งมากๆจริงๆนะเขาดูเท่มากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอบคุณครับ
ก็ก็ดีใจครับที่ได้เจอก็ตอนเจอก็ตื่นเต้นนะผมผมก็จะลนๆนะครับผมในตอนแรก
เออ
ลนลง
ซีนแรกๆก็แบบเกรงๆเพราะว่า
เออ
มาถึงเราก็เห็นพี่คุณเต้นอยู่นะนี่คุณก็เต้นเท่มากแบบเอาแล้วไงเปิดตัวมาแรงเท่อย่างเงี้ย
ให้พี่ก็สอนเต้นล่ะ
จะดีเหรอพี่
เอาสักนิดนึงสักท่าหนึ่งได้ไหม
ได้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 ครับเอา
อ่าอ่าอ่าสัก
มามา
ท่าไหน
ท่าสักท่าอ่ะตบมือตบมือหน่อยครับ
มามา
เอาสักอันนิดนึงนิดนึง
ก้าวขวานะครับ
อ่าก้าวขวา
อ่า
แล้วก็ตรงหัวใจหนึ่งสองสามสี่แล้วก็
ตึงตึง เดี๋ยว
หัวใจอย่างนี้
ฮะ อ่ะขวาหนึ่ง่
หนึ งสองสามสี่
สอง สามสี่ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่อ่าประมาณนี้
เอ้ยโอ้
โอเค
เดี๋ยวก็กลับไปฝึกที่บ้านนะ
ได้ได้
แต่ว่าพีทเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าข่าวสาวๆเยอะมากเลย
โอ้ยไม่มีครับ
ไม่มีไงข่าวเยอะมากเลยสาวๆตัวเนี้ย
ไม่มีเลยครับผมก็เรียนทำงานทุกวันไม่ค่อยมีเวลาขนาดเรียนก็จะตายแล้วครับ
ไม่มี ก็โอเคนะฮะถือว่าข่าวที่ออกมาข่าวลือหมดแล้วกัน
ใช่
เอามาเอาแบบมั่นใจเลยข่าวลือครับ
คุณละ คุณละมีไหมมีไหม
คุณเหรอครับก็มีเพื่อนๆที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็มีคุยกันบ้างแต่ก็มันไม่ได้เป็นอะไรที่จริงจังไม่ได้ครับผมด้วยงานด้วยตารางงานที่เรามีอยู่แล้วก็คือความเป็นคนความเป็นผู้ชายมันก็ต้องมีเจอกับ
คือมันไม่ได้เกินเลยอะไรกับความเป็นเพื่อน
ผู้หญิงหรือไม่ก็อาจจะต้องมีเพื่อนมีอะไรบ้างอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ไม่อยากโกหกอะ
อ่าฮะ
ว่าเอ้ยไม่มีเลยไม่มีอะไรมันไม่ก็มีคุยบ้าง
กับเพื่อนฝูงก็มี
มีเพื่อนฝูงมีคุยบ้างแต่ก็คือไม่ได้จริงจังอะไรมากมายครับ
อืม อ่าฮะโอเคฮะเอางี้ดีกว่าให้อัปเดตผลงานสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะฮะอ่ะทางน้องพีทก่อน
เร็วๆนี้ก็จะมีหนังกับ จี ที เอส อีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นหนังชื่อ The Countdown ครับซึ่ง
เดือดเขาดาว
มั่นใจว่าแปลกจากสองเรื่องที่เล่นแน่นอน แล้วก็แปลกจากหนัง จี ที เอส ที่มีมาทั้งหมด
โอเคนะฮะ
ดีที่น้องเล่าแล้วน่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับหนังเรื่อง
นะฮะอ๋อแสดงว่าสองคนนี่ก็รู้สึกว่าจะมีคุยกันตลอดเหมือนกันนะ
ก็อยู่ในเส้นเราก็ไม่มีเงียบแล้วตอนนี้คือแบบคุยกันตลอด
ใช่ก็เล่นกันตลอดเวลาระหว่าง
คัดเมื่อไหร่ก็เล่นกันเล่นอะไรก็
ระหว่างถ่ายก็มีเล่นนะ
เออเออดีนะฮะอ่ะทีคุณบ้าง
อ่า ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเรื่องคอนเสิร์ตที่จะมาแสดงที่เมืองไทยวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมผมใช่ครับมาเต็มวงเลยครับของ
อ่าฮะ มีคอนเสิร์ตนะฮะ
ทู พี เอ็ม
และเห็นบอกว่ากำลังจะมีหนังด้วย
ใช่ครับผมก็เพิ่งถ่ายเสร็จไป
เป็นหนังไทย
หนังของ จี ที เอช เนี่ยแหละครับเล่นคู่กับพี่สุขวัญ
ยี่ดูขวัญ
ครับผมแล้วก็พี่เก้งจิระเป็นคนกำกับ
อ่าฮะ
ก็ดีครับ
โอเคนะฮะสุดท้ายแล้วให้ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะฮะอ่ะน้องพีทก่อนแล้วกัน
ตอนนี้เนี่ยครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับผมที่
ครับ
พี่กับพี่คุณเนี่ยทำกัน ซึ่งก็จะมีให้อัปเดตเนี่ยใครที่อยากติดตามต้องไปดูใน Facebook Branch World Thailand
โอเคนะฮะนิชคุณครับมีอะไรอยากฝากแฟนคลับชาวไทย
ก็ อยากจะฝากบอกทุกๆคนว่าคือไม่อยากให้ทุกคนหยุดที่จะก้าวไปข้างหน้าผมมีโอกาสไหนเราควรคว้าไว้ไม่ไม่อยากไม่ควรไปกลัวว่าเราจะผิดหวังหรือว่าล้มเหลว
อ่า
เพราะว่าคือโอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสทองที่สุดที่เราอาจจะกลายเป็นวัยรุ่นพันล้านเลยอะไรอย่างนี้ได้
อ่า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 
เราไม่ควรหยุดอยู่กับที่ควรจะก้าวต่อไปข้างหน้านะครับผม
ยังไงก็ต้องก้าวต่อไปทางหน้าห้ามหยุดเด็ดขาด
ใช่ครับแล้วก็ ฝากโฆษณาตัวนี้ที่คุณกับพีทเล่นด้วยกันนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแล้วก็ตามฝันตัวเองให้ถึงที่สุดนะครับผม
โอเคฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้นี่เขาเก่งกันรอบด้านจริง ๆ นะ ค่ะ น่าจะส่งลูกไปทำอะไรอย่าง